สวัสดีค่ะ ครูพลอยงามตานะคะ วันนี้จะมานวดขาชาค่ะ ปวดสะโพกแล้วลงขาชานะคะ ร้านนวดห้าห้าค่ะ ร้านนวดห้าห้าเลขห้าสามตัวค่ะ อยู่ในปั๊ม เอสโซคลองสอง รังสิตนครนายกสี่สิบเก้านะคะ ธัญบุรีปทุมธานีค่ะ โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด สี่ ค่ะ ร้านนวดห้าห้ามีสองสาขาค่ะ และอีกสาขาหนึ่ง อยู่ในปั๊มบางจาก คลองหลวง คลองสี่ ปทุมธานี ปั๊ม อยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ปั๊มบางจากที่ติดกับปตท เอ็น จี วี ค่ะ อยู่ตรงตีนสะพานคลองสี่นะคะ หาง่ายค่ะ คุณลูกค้าสะดวกเส้นทางไหนก็ไปได้นะคะ เราจะเขี่ยตรงหลังเท้านี่นะคะ ประตูลมแถวนี้จะอั้นสำหรับคนที่อ่าชา ชาขาชาหลังเท้า ปวดข้อเท้านะคะ คือประตูลมจะอั้น นวดบ่อยๆนะคะ นวดสม่ำเสมอนะคะ คนที่เป็นกระดูกทับเส้น หากท่านดูแลก็จะทำให้หายไวนะคะ เอ่อ หากไม่ดูแลนะคะ ก็จะเป็นถึงขั้นผ่าตัดค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื้อรัง สะสมเป็นเวลานานก็จะหายยากนะคะ ปวดคลึงนะคะ คลึง คนที่นั่งนานๆนะคะ นั่งนานๆ เส้นตรงนี้นะคะ จะตึงข้อสะโพก ก้นย้อยตรงนี้เราจะมาใช้เทคนิคการคลึงค่ะ ทำให้ชา บางท่านบางท่านนะคะ ชาก้นย้อย เราจะเน้นจุดตรงนี้นะคะ เนี่ย คนที่ขาชา ปวดสะโพกแล้วลงขาชาจะมีปัญหาตรงนี้ค่ะ เน้นจุดตรงนี้นะ